สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูนะครับเทคนิคการเปลี่ยนสไลด์นะครับใน PowerPoint เนี่ยโดยใช้การเปลี่ยนแบบ Morph นะครับซึ่งทำให้ มีความน่าสนใจนะครับในการทำ infographic นะครับหรือว่าเป็นการทำ Presentation นะครับในรูปแบบลักษณะของแบบนี้นะครับ อย่างเช่นมีนะครับรายงานของปีต่างๆมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับว่าปี 2561 เป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมครับข้อมูลมาแบบนี้นะครับปี 2562 2563 2564 แล้วก็ปี 2565 นะครับซึ่งนอกจากจะมีการเปลี่ยนที่น่าสนใจแล้วยังมีการเปลี่ยนแบบอักขระนะครับนี่อักขระก็คือมีตัวหนังสือลอยนะครับลอยมารวมกันแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น infographic นะครับที่มีความน่าสนใจและก็ทำง่ายๆด้วย การเปลี่ยนแค่ morph นะครับการเปลี่ยนแบบ morph แค่นั้นเองนะครับมีวิธีและขั้นตอนทำอย่างไรเอาเรามาดูกันครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มสไลด์ใหม่เข้ามาแล้วกันนะครับเปลี่ยนอันนี้นะครับเป็นสไลด์ใหม่เข้ามาแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เรา วาดรูปขึ้นมานะครับไปที่แทรกนะครับแล้วก็วาดรูปวงกลมขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คลิกขวานะครับแก้ไขข้อความแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มขนาดของตัวหนังสือนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการคัดลอกมานะครับ ผมจะคัดลอกมาจำนวน5สไลด์แล้วกันนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตามที่ต้องการเลยนะครับ นี่นะครับพอได้วงกลมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขอคัดลอก นะครับตัวที่เป็น ข้อความเนี่ยมาแล้วกันนะครับก็คือวิธีการก็คือแทรกเข้ามานะครับแล้วก็ไปที่รูปร่างแล้วก็มาที่ กล่องข้อความแล้วก็วาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับพิมพ์ข้อความเข้าไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับผมลบตรงนี้ออกไปนะครับผมขอคัดลอกมาจาก สไลด์ต้นฉบับแล้วกันนะครับต้นแบบนะครับCtrl C มานะครับแล้วก็วางลงไปนะครับผมก็จะวางลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็จัดนะครับ จัดให้อยู่ในลักษณะของกึ่งกลางพอดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในรูปในส่วนของ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไอคอนนะครับเป็นการแทรกไอคอนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวแทรกไอคอนแบบนี้นะครับมาที่แทรกนะครับแล้วก็ไปที่ไอคอนนี่นะครับแล้วก็จะมีไอคอนแสดงขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับเราก็เลือกไอคอนที่เราต้องการนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับไอคอนนะครับเพื่อเป็นความรวดเร็วนะครับผมจะขอแทรกแบบ1นะครับ1นี่1แล้วกด Ctrl ค้างเอาไว้นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ2นะครับ นี่นะครับเขาก็จะมาแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วเราก็จัดใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนสีของตัวนี้ได้ตามต้องการเลยนะครับ เช่นตัวนี้สีฟ้านะครับ นี่สีแดง นะครับทีนี้นะครับในการใช้งานเนี่ยนะครับตัวไอคอนเนี่ยนะครับจะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้เป็นเวกเตอร์นะครับไม่งั้นมันจะไม่แสดงในรูปแบบของ morph นะครับวิธีการเปลี่ยนก็คือนะครับให้เรา เลือกไปที่ หน้าแรกนะครับเลือกมาที่ตัวเลือกตรงนี้นะครับแล้วเปิดบานหน้าต่างส่วนที่เลือกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยนี่ครับพอชี้ไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคือกราฟิก21เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นนะครับอย่างนี้นะครับ กดตรงเลข1นะกด Shift ค้างเอาไว้นะครับนี่กดเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับแล้วก็ใส่อะไรก็ได้ครับเช่นอันนี้เป็นไอคอนนะครับไอคอนอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วคัดลอกเอาไว้ครับ คลิกขวานะครับคัดลอกเอาไว้แบบนี้แล้วมาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็จะทำการทำสำเนาสไลด์ลงมาอีกจำนวน5อันนะครับก็ทำลงมาคลิกขวาลงมานะครับ ทำซ้ำสไลด์ลงมา เสร็จแล้วที่สไลด์แรกนะครับ เราจะให้เหลือแค่ ตัวอันแรกนะครับชุดแรก เดี๋ยวผมใส่ตัวเพิ่มตัวนี้นิดนึงนะครับ พอสไลด์ที่2นะครับก็จะลบอันแรกออกนะครับ แล้วก็อันที่3 4 ที่อันแรกนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่ม ตัวเชื่อมขึ้นมานะครับ นะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะคัดลอกตัวเชื่อมนี้มานะครับใส่ อันที่สองด้วยนะครับ กดชิปค้างเอาไว้นะครับมันจะได้ มานะครับกดชิปค้างไว้เนี่ยมันจะได้รักษาแนวนะครับ เสร็จแล้วนะครับสไลด์ทั้งหมดนี้นะครับให้เรา ทำการกด สไลด์แรกนะครับแล้วก็กดชิปเอาไว้นะครับกดที่สไลด์สุดท้ายแล้วเราจะใช้การเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแบบมอร์ฟนะครับแล้วก็นำไปใช้กับสไลด์ทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะลองพรีวิวดูนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับทีนี้การเปลี่ยนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัวหนังสือนะครับดูนะครับ ตัวหนังสือมันไม่ได้ไปเป็นในรูปลักษณะของอักขระนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะกดเอาใหม่นะครับจากนี้ถึงสไลด์สุดท้าย อยู่ที่การเปลี่ยนแบบมอร์ฟนะครับแล้วมาเลือกตัวนะครับเลือกลักษณะของเอฟเฟกต์ให้เป็นแบบอักขระนะครับนี่นะครับดูใหม่นะครับ นำเสนอ นะครับตรงนี้ปุ๊บมาฟึบเห็นไหมครับเปลี่ยนมาแล้วครับฟึบ นะครับเปลี่ยนมาปี2564ปึ๊บเป็น2565เป็นแผนงานทั้งหมดนะครับกดปึ๊บขึ้นมานะครับนี่นะครับอันนี้นะครับก็คือการทำ infographic แล้วก็เป็นการนำ presentation นำเสนอในรูปแบบของที่น่าสนใจนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆรูปแบบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ